ประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองไทยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ช่วง พ.ศ. 2516 ถึง พ.ศ. 2535 การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตย พ.ศ. 2475 วันที่ 24 มิถุนายน 2475 คณะราษฎรยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย หลักที่สำคัญ 6 ประการของคณะราษฎร คณะราษฎรคือการรวมตัวของกลุ่มผู้ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีกษัตริย์อยู่ใต้กฎหมาย โดยมีเป้าหมายหลัก 6 ประการของคณะราษฎร ดังนี้ 1. รักษาความเป็นเอกราชของประเทศ 2. รักษาความปลอดภัยในประเทศ 3. ดูแลเรื่องเศรษฐกิจโดยจัดทำโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติ 4. ให้มีความเสมอภาคเกิดขึ้นในสังคม 5. ให้ราษฎรมีเสรีภาพที่ไม่ขัดต่อหลักการข้างต้น 4 ประการ 6. ดูแลการศึกษาแก่ราษฎร เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 คณะราษฎรทำการปฏิวัติ 27 มิถุนายน 2475 พรบรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2475 10 ธันวาคม 2475 รัฐธรรมนูญฉบับถาวร 2475 ยุครัฐข้าราชการ พ.ศ. 2475 ถึง พ.ศ. 2590 ยุคเผด็จการอำนาจนิยมหรือเผด็จการทหาร พ.ศ. 2490 ถึง พ.ศ. 2516 ยุคเผด็จการอำนาจนิยม พ.ศ. 2490 ถึง พ.ศ. 2516 ยุคของกลุ่มทหารและกองทัพได้เข้ามามีบทบาทที่สำคัญทางการเมือง โดยการยึดอำนาจทำรัฐประหารด้วยกันเอง ถือว่าเป็นการปกครองของข้าราชการทหารเป็นหลัก เรียกว่ายุคอำมาตยาธิปไตย การเปลี่ยนแปลงการปกครองยุคที่ 1 และยุคที่ 2 ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ พ.ศ. 2475 ถึง พ.ศ. 2516 ลักษณะการเมืองของไทยถูกแช่แข็งไว้ด้วยความเข้มแข็งของฝ่ายทหารและข้าราชการพลเรือน ประชาชนไม่มีบทบาทและมีส่วนร่วมในการเมืองการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันรัฐธรรมนูญ การเลือกตั้ง นับว่ายังไม่ได้เป็นไปตามแนวทางประชาธิปไตย ตามที่คณะราษฎรและรัชกาลที่ 7 ตั้งใจไว้เลย กลุ่มของทหารกุมอำนาจทางการเมืองไว้ทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงการปกครองยุคที่ 1 และยุคที่ 2 จะเห็นได้ว่าความขัดแย้งกันนั้นมีหลายระดับนับตั้งแต่ 1. ความขัดแย้งทางอำนาจและผลประโยชน์ 2. ด้านนโยบายเศรษฐกิจหรือแผนพัฒนาเศรษฐกิจ 3. ระหว่างขั้วอำนาจกลุ่มเก่าและใหม่ 4. ทางด้านทหารกับทหาร 5. ทหารกับตำรวจ ช่วงปลายยุคเผด็จการอำนาจนิยม 8 ธันวาคม 2506 จอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ ถึงแก่อสัญกรรม 9 ธันวาคม 2506 จอมพลถนอม กิตติขจร เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นระยะเวลาต่อเนื่องเรื่อยมา ช่วงนี้จึงเป็นช่วงการปกครองแบบเผด็จการอุปถัมภ์ หรือแบบปกครอง หรือปกครองโดยสามทรราช โดยจอมพลถนอม จอมพลประภาส และพันเอกณรงค์ เพื่อผลประโยชน์และความอยู่รอดของตนและเครือญาติ รัฐบาลถนอม ประภาส ณรงค์ พ.ศ. 2506 ถึง พ.ศ. 2516 จอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ ได้ถึงแก่อสัญกรรมในวันที่ 8 ธันวาคม 2506 และต่อมาในวันที่ 9 ธันวาคม 2506 จนถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2511 จอมพลถนอม กิตติขจร ได้ใช้อำนาจปกครองแบบเผด็จการอำนาจนิยม หรือเผด็จการอุปถัมภ์ เกิดเหตุการณ์ภาวะข้าวและน้ำตาลขาดแคลน ซึ่งทำให้เป็นที่เดือดร้อน และได้นำเครือญาติเข้ามาสู่การปกครอง และการใช้อำนาจของพันเอกณรงค์และลูกชายของจอมพลถนอม ยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน พ.ศ. 2512 ถึง พ.ศ. 2520
ยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน พ.ศ. 2512 ถึง 2520 9 ธันวาคม 2606 จอมพลถนอม กิตติขจร รับช่วงต่อการบริหารประเทศตามรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2502 จนถึง พ.ศ. 2511 ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 2511 10 กุมภาพันธ์ 2512 วันเลือกตั้ง จอมพลถนอมได้ตั้งพรรคสหประชาไทย และได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อมา บริหารประเทศในบรรยากาศประชาธิปไตยครึ่งใบเป็นเวลา2 ปี 17 พฤศจิกายน 2514 ได้ทำการปฏิวัติตนเองและประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2511 และได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2515 ซึ่งมีรักษาความเผด็จการโดยมีมาตรา 17 เป็นสำคัญ ยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน พ.ศ. 2512 ถึง พ.ศ. 2520 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2514 ได้ทำการปฏิวัติตนเองและประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ พ.ศ.
2511 ได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2515 ลักษณะแบบเผด็จการ โดยให้ความสำคัญในมาตรา 17 เป็นสำคัญ ยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน พ.ศ. 2512 ถึง พ.ศ. 2520 จากการสืบทอดอำนาจของจอมพลถนอม กิตติขจร เป็นยุคเกิดภาวะข้าวและน้ำตาลขาดแคลน ซึ่งทำให้เป็นที่เดือดร้อนและได้นำเครือญาติเข้ามาสู่การปกครอง และการใช้อำนาจของพันเอกณรงค์ ลูกชายของจอมพลถนอม เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสภาพทางการเมือง ช่วงยุคที่ 3 ประชาธิปไตยเบ่งบาน เกิดจากสองสถานการณ์ใหญ่คือ 1. เหตุการณ์ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2516 2. เหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน พ.ศ. 2514 ถึง พ.ศ. 2520 ยุคนี้ได้มีการเรียกร้องรัฐธรรมนูญและการเลือกตั้ง การเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นแบบระบบอุปถัมภ์ที่มีการแบ่งเขตแดนและอำนาจถูกละลายจากพันเอกณรงค์ที่ใช้ตำแหน่งรองเลขาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามผลการปฏิบัติราชการ กตป. เป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา นั่นเกิดจากการจับกุมตัวนักศึกษาและอาจารย์ที่แจกใบปลิวเพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญ และจึงเป็นที่มาของการเคลื่อนไหวของนักศึกษา โดยเฉพาะศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เหตุการณ์ 14 ตุลาคม วันมหาวิปโยค เหตุการณ์ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2516 เริ่มจากกลุ่มนักศึกษาออกมาเรียกร้องรัฐธรรมนูญ รัฐบาลได้ใช้อาวุธสงครามเข้าปราบปราม และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก วันที่ 14 ตุลาคม วันมหาวิปโยค หลังเหตุการณ์ 14-16 ตุลาคม 2516 14 ตุลาคม 2516 ถึง 16 ตุลาคม 2516 แต่งตั้งนายสัญญา ธรรมศักดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากที่จอมพลถนอมได้หนีออกนอกประเทศและบ้านเมือง กลับคืนความสงบอีกครั้ง ในช่วงนี้กลุ่มอำนาจต่างๆ ประกอบกับการถูกคอมมิวนิสต์แผ่เข้ามา และมีการใช้อำนาจของนักศึกษา จึงเป็นกลุ่มคนที่มีความคิดเห็นและความแตกแยกกันในสังคมไทย 7 ตุลาคม 2517 ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ พ.ศ.
2517 หลังเหตุการณ์ 14 ตุลา ถึง 16 ตุลาคม พ.ศ. 2516 หลังได้มีการจัดการเลือกตั้งทั่วไป 3 ครั้ง 1. หม่อมหลวงเสนีย์ ปราโมช 15 กุมภาพันธ์ 2518 ถึง 14 มีนาคม 2518 2. หม่อมหลวงคึกฤทธิ์ ปราโมช 14 มีนาคม 2518 ถึง 20 เมษายน 2519 3. หม่อมหลวงเสนีย์ ปราโมช 20 เมษายน 2519 ถึง 6 ตุลาคม 2519 เหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 จอมพลถนอมเดินทางกลับประเทศไทย 6 ตุลาคม 2519 เหตุสังหารหมู่ เหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 จอมพลถนอมกลับไทย โดยบวชเป็นสามเณร นักศึกษาประชาชนได้ออกมาประท้วงขับไล่ และทำการปราบนักศึกษาและประชาชนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลังเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ถือเป็นการสิ้นสุดของระบอบประชาธิปไตยโดยกลุ่มของกองทัพทหารอย่างสมบูรณ์แบบ และทำให้รัฐธรรมนูญที่ได้มาด้วยการต่อสู้ของประชาชน คือ การล้มระบบเผด็จการทหาร
ยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน พุทธศักราช 2516 ถึง พุทธศักราช 2520 เย็นวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 รัฐประหารโดยคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ผู้นำคือพลเอกสงัด ชลออยู่ หัวหน้าคณะ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 ถึง 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 มติคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน แต่งตั้งนายธานินทร์ กรัยวิเชียร เป็นนายกรัฐมนตรี 1 ปี 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 รัฐประหารครั้งที่สอง คณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน พลเอกสงัด ชลออยู่ หัวหน้าคณะ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2520 ถึง 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 มติคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ตั้งแต่พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนัส เป็นนายกรัฐมนตรี 1 ปี 6 เดือน 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ พ.ศ.
2521 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 การเลือกตั้งทั่วไป
ยุคกึ่งประชาธิปไตย หรือประชาธิปไตยครึ่งใบ พ.ศ. 2520 ถึง พ.ศ. 2535
ยุคประชาธิปไตยครึ่งใบ หลังเกิดรัฐประหาร โดยพลเรือเอกสงัด ชลออยู่ นายกรัฐมนตรี นายทหารยิงกรัยวิเชียร ประมาณ 1 ปี เกิดรัฐประหารครั้งที่สอง โดยพลเรือเอกสงัด ชลออยู่ แต่งตั้งพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมะนันทน์ นายกรัฐมนตรี และประกาศใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2521 ได้รับการเลือกตั้ง พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมะนันทน์ นายกรัฐมนตรี เป็นได้เพียง 10 เดือนก็ลาออก เนื่องจากสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจของโลก ปัญหาราคาน้ำมัน ได้รับการเลือกตั้งพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรี พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ใช้คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 66/22 เรื่อง นโยบายการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ ต่อมาเป็นประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ เป็นนายกรัฐมนตรีถึง 9 ปี 3 วาระ พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ นโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า เศรษฐกิจประเทศไทยเจริญเติบโต จะเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชีย ต่อจาก เกาหลีใต้ ฮ่องกง สิงคโปร์ และไต้หวัน มีการฉ้อราษฎรวังหลวงอย่างหนักในรัฐบาล ถูกยึดอำนาจจากคณะทหาร หลังจากการเลือกตั้งปี 2531 พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งถือได้ว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยของไทยได้สมบูรณ์แล้ว เนื่องจากพลเอกชาติชายเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย และเป็น สส. ซึ่งแตกต่างกับพลเอกเปรมที่ไม่ได้มาจากการเป็น สส. หากแต่ได้รับเชิญมาให้เป็นนายกรัฐมนตรี แม้ว่าจะมีการเลือกตั้งก็ได้ พลเอกชาติชายมีนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นการค้า จึงเป็นเหตุให้การลงทุนทางด้านอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งถือได้ว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศมีความเจริญก้าวหน้ามาก พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ วันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2531 ถึง 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 ลักษณะของการปกครองประเทศสมัยชาติชาย ซึ่งนำมาไปสู่การกระทำรัฐประหาร โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ รสช. 1. เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในบรรดาคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลอย่างกว้างขวาง 2. ข้าราชการทางการเมืองใช้อำนาจมากเกินไป รังแกข้าราชการประจำ พลเรือน 3. ประชาธิปไตยเป็นรูปแบบเผด็จการทางรัฐสภา 4. มีความพยายามจะทำลายสถาบันทหาร 5. มีการบิดเบือนคดีลอบสังหาร และมีจุดมุ่งหมายล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ยุคประชาธิปไตยครึ่งใบ พุทธศักราช 2520 ถึง พุทธศักราช 2535 เกิดรัฐประหารพลเอกสุนทร คงสมพงษ์ หัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ รสช. แต่งตั้งนายอานนท์ ปันยารชุน นายกรัฐมนตรี และประกาศใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2534 ยุคประชาธิปไตยครึ่งใบ พุทธศักราช 2520 ถึง พุทธศักราช 2535 เกิดรัฐประหารพลเอกสุนทร คงสมพงษ์ หัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ รสช. แต่งตั้งนายอานนท์ ปันยารชุน นายกรัฐมนตรี และประกาศใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2534 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบทรัพย์สินผู้ที่มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติ วันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2535 มีการเลือกตั้งทั่วไป มีพรรคประชุมจับมือกัน 5 พรรค โดยพรรคที่ได้จำนวนผู้แทนมากที่สุดคือ พรรคมาร พรรคสามัคคีธรรม หัวหน้านายณรงค์ วงศ์วรรณ ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคชาติไทย พรรคกิจสังคม พรรคประชากรไทย และพรรคราษฎร พรรคเทพประกอบไปด้วย 4 พรรคการเมืองคือ พรรคความหวังใหม่ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังธรรม และพรรคเอกภาพ
เหตุการณ์พฤษภาคม พ.ศ. 2535 พฤษภาทมิฬ พลเอกสุจินดา คราประยูร เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยเคยพูดว่าจะไม่รับตำแหน่งใดๆ เสียสัตย์เพื่อชาติ ประชาชนเดินขบวนขับไล่ ภาพเหตุการณ์พฤษภาคม 2535 เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ยุคปฏิรูปทางการเมืองและแนวทางรัฐธรรมนูญนิยม ระหว่างพุทธศักราช 2535 ถึงพุทธศักราช 2540 ปฏิรูปการเมืองแนวทางรัฐธรรมนูญนิยม ระหว่างพุทธศักราช 2535 ถึงพุทธศักราช 2540 ภายหลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ได้แต่งตั้งนายอานันท์ ปันยารชุน เป็นนายกรัฐมนตรี แทนพลเอกสุจินดา คราประยูร 13 กันยายน พุทธศักราช 2535 เกิดการเลือกตั้งทั่วไป 23 กันยายน พุทธศักราช 2535 นายชวน หลีกภัย เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เสนอการแก้ไขสถานการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมา สร้างความปรองดองในสังคมการเมือง จึงนำไปสู่กระบวนการปฏิรูปการเมือง ได้แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตย หรือ คพป. ปฏิรูปการเมืองแนวทางรัฐธรรมนูญนิยม ระหว่างพุทธศักราช 2535 ถึงพุทธศักราช 2540 ลักษณะของการปฏิรูปการเมืองในทัศนะของคพป. โดยสรุปมีสาระสำคัญรวม 4 ประการคือ 1. การปฏิรูปทางการเมืองต้องแก้ไขปัญหาของระบบการเมืองทั้งระบบ 2. การปฏิรูปการเมืองมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความสุจริตและประสิทธิภาพทางการเมือง ดังนั้นจึงต้องปฏิรูประบบการเมืองโดยขจัดการทุจริตทุกรูปแบบ 3. ยกร่างรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญให้เป็นการปฏิรูปการเมือง โดยทำให้แล้วเสร็จในคราวเดียวกัน 4. การปฏิรูปการเมืองดังกล่าวยึดระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเป็นกรอบหลัก ทั้งนี้โดยมุ่งปรับปรุงระบบรัฐสภาแบบล้าสมัยให้เป็นระบบรัฐสภาแบบทันสมัยและมีเหตุผล การพัฒนาการเมืองการปกครองไทย รสช.รัฐประหารแล้ว ก็ได้ตั้งรัฐบาลนายอานันท์ ปันยารชุน เป็นนายกรัฐมนตรี สร้างกติกาขึ้นมาใหม่ และได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2534 ต้นปี พ.ศ. 2535 จัดการเลือกตั้ง ซึ่งได้พรรครัฐบาลผสม 5 พรรคการเมือง แต่งตั้งคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกสุจินดา คราประยูร ภายหลังเหตุการณ์ พ.ศ. 2535 พฤษภาทมิฬ นายอานันท์ ปันยารชุน กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งภายใน2 เดือน กรกฎาคม 2535 จัดการเลือกตั้งใหม่ได้ พรรคประชาธิปัตย์จัดตั้งรัฐบาล เหตุการณ์พฤษภาทมิฬนำไปสู่แนวคิดใหม่ทางการเมืองไทย การพัฒนาการเมืองการปกครองไทย พ.ศ. 2535 รัฐบาลนายกรัฐมนตรีชวน หลีกภัย เป็นจุดเริ่มต้นการสร้างเจตนารมณ์ต้องการแก้ไขสถานการณ์เกี่ยวกับบ้านเมืองที่ผ่านมาในสังคมการเมือง จึงนำไปสู่กระบวนการปฏิรูปการเมือง นายมารุต บุนนาค ประธานรัฐสภา แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตย คพป. นายแพทย์ประเวศ วลี ทำหน้าที่จัดการทำแผนพัฒนาการเมืองตามแนวทางรัฐธรรมนูญนิยม พ.ศ. 2538 ถึง พ.ศ. 2539 นายบรรหาร ศิลปอาชา นายกรัฐมนตรี แต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปการเมือง คปก.และแต่งตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร. ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วม 11 ตุลาคม 2540 นายชวลิต ยงใจยุทธ นายกรัฐมนตรี ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2540 ฉบับที่ 16 ฉบับประชาชน แนวทางรัฐธรรมนูญนิยม แนวทางรัฐธรรมนูญนิยม คือ แนวทางที่จะใช้รัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรให้เป็นเครื่องมือในการกำหนดรูปแบบการปกครอง และกำหนดรูปแบบกลไกอันเป็นโครงสร้างพื้นฐานในการจัดองค์กรบริหารของรัฐ สรุปโดยรวมอย่างสั้นๆ แนวทางนี้ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด โดยมีศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรที่ให้หลักประกันความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ ดังนั้น รัฐธรรมนูญจะมีความสำคัญมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับสาระสำคัญที่รัฐธรรมนูญนั้นจะได้บัญญัติไว้นั่นเอง กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน จึงเกิดการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนในขั้นรัฐสภา ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช ได้เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาเมื่อวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2540 โดยมีการอภิปรายอย่างกว้างขวางจนเสร็จสิ้นลงเมื่อวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2540 หลังจากนั้นภายหลังที่ได้มีการรอการพิจารณาไว้ 15 วัน ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ลงมติให้เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว เมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2540 จากนั้นประธานรัฐสภาจึงได้นำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าถวาย เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยและประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 อาจกล่าวได้ว่าการเมืองการปกครองไทยยุคปัจจุบันยังมีอยู่ในช่วงของการปฏิรูปการเมืองแนวทางรัฐธรรมนูญนิยม โดยมีรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 เป็นบันไดขั้นที่หนึ่งที่จะนำไปสู่ประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบ โดยได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายนักการเมือง ข้าราชการประจำ กลุ่มนักธุรกิจ สื่อมวลชน องค์กรภาคเอกชน และประชาชน จะต้องร่วมมือกันผลักดันไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 ฉบับประชาชน เป็นฉบับเกิดมาจากความต้องการและเรียกร้องของประชาชนชาวไทย และได้มีการจัดทำประชาพิจารณ์อย่างเป็นระบบ ส่งผลให้มีการคาดหวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะส่งผลให้การเมืองการปกครองไทยมีการพัฒนาในแนวทางประชาธิปไตย ภายใต้หลักรัฐธรรมนูญดังกล่าว การเมืองการปกครองไทยช่วงพุทธศักราช 2535 ถึงพุทธศักราช 2540 เป็นช่วงของการปฏิรูปการเมืองแนวทางรัฐธรรมนูญนิยม โดยมีรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 เป็นบันไดขั้นที่หนึ่งที่จะนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบ